ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะขั้นแรกเลยถือศีลห้าไว้ก่อนอันที่สอง ทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่ง แล้วถ้าอ่านจิตอ่านใจได้นะก็ทำกรรมฐานไปแล้วพอจิตเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทำงานขึ้นมาให้มีสติรู้ทันไป ไม่ต้องลุ้นว่ามันจะต้องดีอย่างนั้นต้องวิเศษอย่างนี้นะ จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ ในการภาวนาในขั้นของวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ไม่มีคำว่าต้องไม่มีคำว่าห้าม มีแต่ว่าขณะนี้มันเป็นยังไง เฝ้ารู้เฝ้าดูเป็นขณะขณะขณะไป ให้จิตมันรู้แจ้งเห็นจริงมันก็วางของมันเอง วางครั้งที่หนึ่งนะมัน อริยมรรคเนี่ยมันทำลายอาสวะกิเลส ที่ห่อหุ้มอยู่ มันแตกทำลายออกไปชั่วแป๊บเดียวก็กลับมาปิดใหม่ เหมือน ในบ่อน้ำนะมีเศษใบไม้มีอะไร ปลิวเต็มสระอยู่นะ เราหาก้อนหินใหญ่ๆหรือหาไม้ท่อนใหญ่ๆทุ่มโครมลงไปนะ ไอ้สิ่งสกปรกก็แหวกตัวออกไปนะเห็นน้ำใสๆแป๊บเดียวก็กลับมาปิดอีกแล้ว อาสวะนี่ก็เหมือนกันนะ ครั้งที่หนึ่งแหวกออกได้ครั้งที่หนึ่งก็เข้ามาปิดครั้งที่สองก็เข้ามาปิด ครั้งที่สามก็เข้ามาปิดอีก จนถึงครั้งที่สี่แล้วมันถึงจะแตกสลายไปจริงๆนะเข้ามาไม่ได้แล้ว จิตมันเข้าถึงธรรม จิตกับธรรมเป็นอันเดียวกันไป เมื่อเรารู้จักพระรัตนตรัยแล้วเรามีที่พึ่งอันเกษมแล้ว อย่างแท้จริงเลยนั้นนะ ถ้ายังไม่ได้อย่างนั้นเราก็เฝ้ารู้เฝ้าดูไปรักษาศีลไว้ เฝ้ารู้เฝ้าดูทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาเนี่ยล้วนแต่ผ่านไปทั้งสิ้น ถ้าดูจิตดูใจเราก็เห็นความรู้สึกทุกชนิดนะผ่านเข้ามาแล้วผ่านไปทั้งสิ้น สภาวะทั้งหลายในจิตนะกระทั่งจิตเป็นผู้รู้ก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จิตเป็นผู้ไปดูรูปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไปฟังเสียงไปลิ้มรส ไปดมกลิ่นอะไรก็เหมือนกันหมดนะ ไม่เห็นทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปดับไปนะ ไม่มีอะไร เป็นตัวเป็นตนถาวรหรอก ถ้าดูตรงนี้ไม่เห็นนะก็